เป็นแบบเลิกเป็นเลิกยามงามยามดี กำลังประกาศ หลังจากที่เราไปดูนะครับผมเรามาดูสภาพนะครับผม เรามาดู ต่างคนต่างตายนะครับผม ฝั่งสีเขียวจะอยู่ทางด้านขวา เรียบร้อย <laughs> ตรงหน้ากันเลยนะครับผมช็อตนี้ ทางลายบุกเขาลายบุกของสีฟ้าค่อนข้างดีกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนบุกลายสีฟ้าก็ไม่ดีกว่าหรอก แต่ก็ได้อยู่ ไม่มีเวลาแล้วรีบบุกหมูรีบบุก ไม่มีเวลาแล้วหมู เอ้ย เทรดนะครับผมโอ้เมื่อกี้ไม่ได้เห็นฉากเทรดด้วย เรียบร้อย กระสุนอยู่ดีก็ได้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเราก็จะไปมาพร้อมกับปืนยืมของคนอื่นเขานะครับเดี๋ยวลองไปดูเวอร์ชันนี้เลยแล้วกัน เราก็ไม่รู้นะครับกะว่าเราจะไม่ นี่เท่าไหร่ ขวามือซ้าย แผนการคือไปทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็พุ่งเข้ามาหลบนี่นะครับผมแล้วก็ โผล่นี่ครับผม โอ้โหความเบา โดนนะครับผม หนึ่งโดนโอ๊ยไม่เกี่ยว หนึ่งโดนครับผมโดนแล้วหนึ่งคิว ปืนโต สุดยอดเลยนะครับผม ไปฝั่งนี้แล้วกันโอ้โหน่ากลัว
เออ
ผม โดนนะครับปืนโตสุดยอดโอ้ นี่คือความรู้สึกของคนที่ เล่นปืนไม่ มันคือความรู้สึกของคนที่เล่นปืนไม่โมใช่ไหม เราเพิ่งรู้เราเล่นแต่ปืนโม มันคือความรู้สึกของคนที่เล่นปืนไม่โมใช่ไหม เราไปเราจะช่วยเขาได้ไหมเนี่ยเรามีแต่แบบไปแบบลงโทษเขา คือ ความรู้สึกของคนไม่โมนะครับผม ก็ต้องตามไปเป็นกระแสนะครับ เฮ้ยรู้สึกเหมือนอินโฟเทรดได้แล้ว
ตอนนี้ผมเทหนักแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวปักแค่
งานที่ CDC นะคะ เราจัดวันที่ 9 ถึง
เป็น gameplay ที่ ค่อนข้างแย่นะครับตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากระสุนจะเปียกหรือเปล่า เฉยร่วง โดนแล้วเหรอ
ก็ยังดูเดือดจริงครับสมศักดิ์ศรีแชมป์นะครับโอ้โห รอบที่แล้วแมตช์ที่แล้วก็คว้าไปหนึ่งชัยอีกแล้วนะครับ นี้จะเป็นยังไง สีน้ำเงินสีเหลืองรอบนี้นะครับมีผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ
ใครยิงกูวะ
มาอยู่หลายคนมากเลยนะครับก็
ไม่แน่ใจว่าใครยิงแต่น่าจะตายแล้ว
ออกมือนิดนึง
ปืนที่ operate มือเดียวได้ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่า13อ๋อเราตายน้อยเหมือนกันนะหรือว่าไง ผมกดแล้วอะไรจะขึ้นพี่ผมกดแล้วอันนี้จะขึ้นเหรอหรืออันนี้อ๋อ
เมื่อกี้ผมกดยังไม่รู้ กดเด็กครับเมื่อกี้ผมยังไม่กดใช่ไหม
โอเคแน่เราตายน้อยเหมือนกันนะ14ฝั่งนู้นตายเยอะอยู่ฝั่งนู้นตายเยอะอยู่ แค่มา เอา เมื่อกี้น่าจะ ถ่ายเก็บโดนด้วยนะ ชนะด้วยสกอร์ต่างกัน10 คะแนนนะครับเรียบร้อย ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับIk-Qยินดีด้วยยินดีด้วยชนะแล้วชนะแล้วชนะชนะ ชนะชนะ ชนะครับชนะชนะชนะยินดีด้วยครับยินดีด้วยยอดยอดยอด ผู้จัด หัวหน้าฝั่งสีเหลืองนะครับผมยิงเป็นไม่รู้กี่ร้อยรอบนะครับผมโดนสีเหลืองคิวไม่รู้กี่ครั้งนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ตามพระเอกเลยอ่ะไอเคนอยู่ไหน
แต่ว่าน้ำเงินก็ชนะอยู่ดีครับ
หน้าเราจะเป็นยังไงนะ โอเคก็